CEO ใหญ่ของบริษัทประกันสุขภาพอเมริกานั้นถูกยิงที่เกาะแมนฮัตตันแล้วก็เสียชีวิตนะครับตำรวจนี่ก็ตามล่าผู้ต้องสงสัยมือปืนอย่างกระชั้นชิดเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวมือปืนนั้นยังลอยนวลอยู่นะครับโดยข่าวนะครับคือมือปืนที่ต้องสงสัยว่ายิงสังหารผู้บริหารสูงสุดของบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ของอเมริกานั้นยังคงลอยนวลหลังก่อเหตุที่ถูกจับภาพการยิงได้จากกล้องวงจรปิดในนิวยอร์กขณะที่ตำรวจนั้นก็ยังคงเร่งหาตัวบุคคลดังกล่าวนะครับ เจ้าที่ตำรวจของนิวยอร์กบอกกับ CNN ว่ามือปืนน่าจะเดินทางออกจากมหานครแห่งนี้ไปแล้วด้วยการโดยสารรถบัสนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจของนิวยอร์กเจสสิก้าทิชกล่าววันศุกร์ว่าเรามีเหตุผลที่เชื่อได้ว่าบุคคลที่ต้องการตัวนั้นออกจากนิวยอร์กไปแล้ว ทั้งนี้ CEO บริษัท United Health Brian Thompson วัย 50 ปีถูกยิงเมื่อเช้าวันพุธขณะที่เขาเดินไปที่การประชุมนักลงทุนประจำปีที่โรงแรมฮิลตันมิดทาวน์กลางเกาะแมนฮัตตันนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับอยู่เพียงไม่กี่ช่วงถนนจากแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนิวยอร์กหลายแห่งเช่น Radio City Hall แล้วก็พิพิธภัณฑ์ Museum of Modern Art นะครับ บนลูกกระสุนที่ตำรวจพบนะครับ มีคำน่าสนใจนะครับมีการเขียนคำว่า deny defend แล้วก็ depose นะครับถ้าจะแปลก็คือ deny ก็คือขัด defy นะครับก็คือขัดขืน defend ก็คือป้องกันแล้วก็ depose ที่แปลว่ากำจัดออกไปนะครับสามคำนี้ครับมักถูกใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์อุตสาหกรรมการทำประกันนะครับ ตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย2รายที่บอกกับผู้สื่อข่าว AP แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยชื่อเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจอย่างเป็นทางการในการให้ข่าวกับสื่อนะครับ และไม่ไกลจากที่เกิดเหตุนะครับตำรวจก็พบขวดน้ำแล้วก็ซองขนมโปรตีนในถังขยะ เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามือปืนซื้อสิ่งเหล่านี้มารับประทานจากร้าน Starbucks ก่อนลงมือยิงทอมสันนะครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ การแพทย์นะก็กำลังนำวัตถุเหล่านี้ที่พบในถังขยะเนี่ยไปตรวจหาลายนิ้วมือนะครับ แคโรล นีฟนะครับโฆษกของหน่วยงานตำรวจนิวยอร์กหรือว่า NYPD นั้นขอร้องให้ประชาชนที่พอจะมีข้อมูลติดต่อมายังสำนักงานตำรวจแม้ว่าจะดูเหมือนว่าเป็นข้อมูลที่ไม่สำคัญนะครับเขาบอกนะครับว่าเราขอให้ พวกคุณนั้นโทรสายด่วนรับเบาะแสเพราะว่าข้อมูลชิ้นเล็กๆนั้นอาจจะเป็นชิ้นที่ยังไม่มีใครพบซึ่งทำให้ทุกอย่างนั้นเชื่อมโยงกันได้นะครับ ตำรวจยังคงเผยแพร่ภาพถ่ายบุคคลรายหนึ่งนะครับที่ต้องการมาสอบปากคำต่อกรณีสังหารทอมสันครั้งนี้ซึ่งรูปตรงกันกับภาพจากล็อบบี้โรงแรมโฮสเทลไฮนิวยอร์กซิตี้ที่อยู่ทางตอนบนฝั่งตะวันตกของแมนฮัตตันด้วยนะครับ และไปที่รัฐมินนิโซตานะครับตำรวจเขตเมเปิลโกรฟนะครับชานเมือง มินนิอาโพลิสซึ่งเป็นเขตที่ทอมสันอาศัยอยู่ก่อนเสียชีวิตตำรวจบอกว่า เชื่อว่าคืนวันพุธที่มีข่าวว่ามีการขู่วางระเบิดบ้านของเขาเนี่ยการขู่นั้นไม่ใช่จะเป็นการวางระเบิดจริงนะครับ โดยเมื่อเช้าวันพุธวันที่ทอมสันถูกยิงเสียชีวิตตำรวจนิวยอร์กยืนยันนะบอกว่ามีชายวัย 50 ปีถูกยิงเสียชีวิตด้านนอกของโรงแรมฮิลตันบนถนน 6th Avenue เวลา 6 โมงเช้ากับอีก 40 นาทีนะครับเขาถูกระบุว่าเสียชีวิตหลังจากที่ได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใกล้ๆแห่งหนึ่งนะครับต่อมาภายหลังนะครับมีการยืนยันว่าผู้เสียชีวิตก็คือไบรอันทอมสันจากบริษัทประกันเครือ United Health ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐมินนิโซตา ตำรวจกล่าวว่าผู้ต้องสงสัยสวมหน้ากากสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีครีมและสะพายเป้สีเทานะครับ นิวยอร์กไทมส์อ้างตำรวจที่กล่าวว่ามือปืนในการลอบสังหารครั้งนี้มีการก่อเหตุแบบพุ่งมุ่งไปที่เป้าอย่างเฉพาะเจาะจง และตำรวจเชื่อว่ามือปืนรออยู่ที่จุดเกิดเหตุก่อนที่ทอมสันจะปรากฏตัวโดยเขามีกำหนดร่วมประชุมกับนักลงทุนไม่นานจากนั้นนะครับทั้งนี้บริษัท United Healthcare นั้นเป็นบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐครับคุณยมยุทธ